สบายดี สาวนุ้ย L01 เจ้า
หวัดดีค่ะ หล่าน้อยค่ะ แม่นบ่
ใช่ใช่ <laughs> ต่อต่อต่อ เราสองคนนะคะได้จดเพลงพื้นที่ทับซ้อนค่ะ
โดยแม่นเพลงนี้เป็นแนวเพลงที่แบบว่าเศร้าๆอกหัก
แมน
อะ
ยังไง
หลายโพด <laughs> อันนี้ก็บ่เตือนเอื้อย
เออ <laughs> ก็เพลงนี้จริงๆถามถึงความยากง่ายนะคะ ก็คือพี่หล่าน้อยก็คือจะร้องแบบแนวอีสาน ส่วนสาวนุ้ยก็จะร้องแบบเป็นใต้ประมาณว่าใต้กับอีสานคือฟาดกันประมาณนี้ค่ะ
แบบตีกันตบกัน <chuckles>
ประมาณนั้นค่ะ
แม่นบ่ <laughs>
แมน ถ้าพูดถึงความยากอะคือหนูอะค่อนข้างที่จะยากกว่า เพราะว่าหนูต้องมาแก้เนื้อต้องมาแปลงเนื้อใหม่นะคะ ก็คือมาร้องเป็นใต้อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับเราซ้อมกันไปซ้อมกันมาสุดท้ายพี่หล่าน้อยร้องเป็นใต้แทนหนูค่ะ <laughs> นางเอาของหนูไปร้องค่ะ
ญาติทำนองของสาวนุ้ยมา พื้นที่ทับซ้อนจึงได้ทอดทอนใจอะไรอ่ะเรามาหูซึกตัวเองอีกอ้าวเอาเนื้อเขามา
แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะก็คือถ้าเอาจริงๆคือเราสองคนนี่คือ
โดย
work สุดค่ะ
เราสองคนนี่คือ work สุดค่ะ
โดยจังใดก็ขอฝากพวกเฮาสองคนเนาะสาวนุ้ยและก็หล่าน้อยเนาะในผลงานเพลงคู่ผลงานเพลงพื้นที่ทับซ้อนซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้สาวใต้และก็สาวลาวคนนี้แน่เด้อบ่ว่าสิเป็นแฟนเพลงทางฝั่งไทยและก็ฝั่งสปป.ลาวที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทั้งสองคนเพื่อให้ไปฮอดจุดที่สูงสุดก็คือลูกทุ่งไอดอลเอาสาวนุ้ยได้ที่หนึ่งก็ได้ให้หล่าน้อยได้ที่หนึ่งก็ได้พวกเฮาตกลงกันแล้วว่าสิแบ่งกัน